ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อาทิตย์นี้เรายังอยู่ที่แถววัดขุนสมุทรจีนอยู่นะครับ แถวอบตแหลมฟ้าผ่านะครับ ก็วันนี้ก็ย้ายบ่อนิดนึงนะครับ ปกติเมื่อ สองสาม อาทิตย์ที่แล้วยังซ้ำอยู่บ่อหอยแครง แต่วันนี้ก็ย้ายบ่อมาใกล้ๆอีกบ่อนึงก็ก็น่าจะดีนะครับ ก็มาตามหาน้องพงต่อ สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องรอลุ้นกันนะครับ ว่าจะโอเคหรือเปล่าสำหรับบ่อ บ่อนี้ก็ดูน่าจะดีหรอก เพราะว่าฝั่งนี้ก็เลี้ยงหอยแครงเหมือนกัน รอลุ้นกันนะครับเดี๋ยวขอจัดเตรียมสถานที่ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าฝนจะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ดูครึ้มๆอยู่ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ไหนๆเรามาแล้วก็ขอจัดเตรียมสถานที่ก่อนนะครับ แป๊บ พร้อมที่จะนอนแล้วนะครับ บรรยากาศได้ด้วย ปลาจะกินไม่กินก็คงจะไม่ใช่ปัญหาแล้ว ตอนนี้คือวันอาทิตย์อยู่บ้านไม่ได้ ยังไงก็ต้องออก ปวดหลังก็ต้องออกนะครับ นอนรอก่อน รอลุ้นกันนะครับ ช่วงเวลาที่ปลากระพงจะไม่กินครับ เจ้าของวังเขายังใจดีครับ เปิดเพลงให้ฟัง ฟังเพลงกันไปก่อนนะครับ คลาสสิกมาก บรรยากาศได้อยู่นะครับ มีเพลงฟังก็สบายๆนะครับ ฟังเพลงกันไปก่อน
เลย ให้ฉันนั้นเป็นความหลัง จากความชิงชังของเธอ ที่เธอ นั้นเคย ไว้ไปกับน้ำตา
แต้มแรกไม่ใช่กระพงนะครับ เป็นดุกทะเล ดักเงือกไว้ก่อน ดูดูดูแต้มแรกนะครับ ดุกทะเล โอเคอยู่ ไม่ใช่กระพงนะครับ
คันไหนได้เขม่า
ฮะ
คันไหนได้เขม่า
คันนู้นเล็กๆนะ วันนี้ผิดคิวนะครับ เมื่อวานอาทิตย์ที่แล้วเขาดักข่าย ก็ปลาอาจจะตื่นหรือไม่ก็เขาดักข่ายไปหมดแล้ว ไม่ได้ตั้งตัวได้ปลาดุกตัวเดียว <laughs> เอาดูดิ นี่นี่โถออกยูทูบยูทูบหนู <laughs> เกือบจะสี่โมงแล้วนะครับ วันนี้ช่วงเช้าได้ดุกทะเลตัวนึง แล้วก็นอกนั้นก็เงียบกริบมาตลอดนะครับ ตอนนี้สี่สี่โมงน่าจะสี่โมงแล้ว ก็เหลือเวลาสักประมาณ วันนี้น่าจะขุดแห้วนะครับ ก็ไม่เป็นไร เราคาดหวังไม่ได้ว่าจะได้หรือไม่ได้ ต้องยอมรับนะครับ โอเคครับ เหลือเวลาหนึ่งชั่วโมงลุยต่อ ตอนนี้ย้ายที่แล้ว ย้ายเข้ามาหน้าประตู กลับแล้วครับ วันนี้ไม่ happy ก็โอเคมาสนุกสนุก ได้กันนิดๆหน่อยๆก็จะโอเคนะ บ๊ายบาย